สวัสดีค่ะ ก็มาพบกับนัตตี้นะคะที่ Channel เอ็ม แอนด์ เอ็น Ford นะคะสำหรับวันนี้นะคะนัตตี้จะพามาพบกับกระบะ Ford Ranger รุ่น Wildtrak นะคะ เจ้าคันนี้นะคะจะเป็นตัว สี่คูณสี่ ที่มาพร้อมกับชุดแต่งเต็มแบบดุดันแบบโหดกันเลยทีเดียวนะคะ แต่ก่อนอื่นเลยนะคะ ก่อนที่จะไปรับชมกันนัตตี้ฝากกดไลค์กดแชร์นะคะ แล้วก็กด Subscribe นะคะ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับนัตตี้ด้วย แล้วก็ฝากอีกหนึ่งช่องทางนะคะจะเพจ Facebook นะคะ เอ็ม แอนด์ เอ็น Ford by Natty ค่ะ สำหรับเจ้าคันนี้นะคะจะเป็น Ford Ranger Wildtrak นะคะ ตัว สี่คูณสี่ นะคะ ที่มาพร้อมกับเครื่องยนต์ดีเซลนะคะ Bi-Turbo นะคะ สองจุดศูนย์ ลิตร สองร้อยสิบสาม แรงม้า เกียร์จะเป็นเกียร์อัตโนมัตินะคะ สิบ สปีดกันเลยทีเดียว ราคาของเจ้าคันนี้นะคะ ราคาจะอยู่ที่ หนึ่งล้านสองแสนหกหมื่นห้าพัน บาทนะคะ เพิ่มจากราคาตัวรถมาอีก หนึ่งหมื่น บาทก็คือจะเป็นสีส้มนะคะคันนี้เลย ราคารวมแล้วนะคะ จะอยู่ที่ หนึ่งล้านสองแสนเจ็ดหมื่นห้าพัน บาทค่ะ ไม่รอช้านะคะ เดี๋ยวเราไปรับชมชุดแต่งรอบๆคันของเจ้าคันนี้กันค่ะ เราไปเริ่มจากที่ด้านหน้ากันค่ะ กระจังหน้านะคะ ตัว FORD ตัวใหญ่ตรงนี้นะคะ จะเป็นกระจังหน้าในแบบของ Raptor นะคะ ตัวอักษร Ford นะคะ ลูกค้าสามารถเลือกสีได้ว่าอยากได้เป็นสีอะไร สำหรับคันนี้นะคะ ลูกค้าเลือกให้เป็นสีส้มเพื่อที่จะให้กันเข้ากันกับสีเดียวกับตัวรถ ในส่วนของด้านบนของฝากระโปรงตรงนี้เลยนะคะ จะเรียกว่าสกู๊ปทรงฟิต คันนี้ลูกค้านะคะ ขอเปลี่ยนจากตัวแรดนะคะ มาเป็นตัวม้ากันบ้างนะคะ ลูกค้าเห็นแรดเยอะแล้วนะคะ ก็เลยอยากจะได้เป็นรูปม้าบ้าง แล้วก็ให้ทำสีนะคะ เป็นสีส้มเพื่อให้เข้ากันกับตัวรถเช่นกัน ตัวสกู๊ปนะคะ ก็คือทำเป็นสีทูโทนให้เป็นสีส้มตัดสีดำด้าน ทางด้านล่างเลยนะคะ กันชน บึกบึนแบบนี้เลยนะคะ ดุดันแบบนี้เลย เป็นกันชนเหล็กของยี่ห้อ Hamer เลยนะคะ ที่มาพร้อมกับห่วงลากจูงสีแดงนะคะ สามารถใช้งานได้จริงเลย ตัวกันชนนะคะ ก็จะมีไฟสปอตไลท์ แล้วก็เป็นไฟ แอล อี ดี ให้ด้วยนะคะ ในส่วนของเซ็นเซอร์นะคะ ที่มากับกันชนหน้าของตัวรถ นัตตี้ก็จับย้ายนะคะ มาใส่ให้กับตัวกันชนเหล็กด้วยนะคะ เพื่อให้ใช้งานได้เหมือนเดิมเลยค่ะ ครอบไฟหน้านะคะ ก็เป็นครอบไฟหน้าสีดำเงา ไปดูทางด้านข้างกันค่ะ สำหรับคันนี้นะคะ ลูกค้าเลือกชุดแต่งนะคะ พวกชุดครอบทั้งหมดเลยให้เป็นสีดำเงานะคะ นัตตี้ก็จัดให้รอบคันเลยนะคะ คิ้วล้อนะคะ เป็นคิ้วล้อหมุดนะคะ ขนาด หก นิ้วนะคะ ทำสีเป็นสีดำเงาเช่นกันนะคะ ตัวนี้จะเป็นหมุดหล่อนะคะ เราไม่ได้เจาะตัวถังรถของลูกค้าแต่อย่างใดนะคะ ทางด้านล่างเลยนะคะ ตัวนี้จะเป็นแม็กยางออฟโรดนะคะ หรือยาง เอ ที นั่นเองนะคะ ขอบ สิบแปด ตัวนี้แม็กจะเป็นแม็กลายดอกไม้นะคะ ที่กำลังนิยมแล้วก็กำลังฮิตกันอยู่ในตอนนี้เลย ยางก็จะเป็นยาง hankok นะคะ ยาง all terrain นะคะ ซีรีส์ยางจะอยู่ที่ สองหกห้าหกศูนย์ นะคะ อาร์ สิบแปด ตัวยางตัวนี้สามารถนะคะวิ่งได้ทั้งทางเรียบและทางลุยนะคะ ไม่มีอุปสรรคแต่อย่างใดนะคะ ทุกเส้นทางเลย ต่อมานะคะ ตรงนี้เลยสติกเกอร์ ลูกค้าจะสังเกตว่าสีสวยมากนะคะ ลูกค้า request มาว่าขอสติกเกอร์นะคะคำว่า Ranger ตัวนี้เป็นสีน้ำเงิน เพื่อให้ตัวรถนะคะ ดูโดดเด่นมากยิ่งขึ้น ในส่วนของลายสติกเกอร์ค่ะนัตตี้มีให้ลูกค้าเลือกมากมายเลย หรือลูกค้าอยากได้สติกเกอร์ในแบบที่เป็นของตัวเองชื่อของตัวเองนะคะนัตตี้สามารถจัดให้ได้เช่นกัน ตัวนี้ครอบเบ้ามือเปิดนะคะ ก็ช่วยในเรื่องของการกันรอย ราวหลังคาตัวนี้มาจากโรงงานแล้วนะคะ ในรุ่นของ Wildtrak คิ้วกันสาดติดตั้งให้เป็นคิ้วกันสาดของศูนย์แท้เลยค่ะ ครอบฝาถังน้ำมันนะคะ ช่วยในเรื่องของการกันรอย ทางด้านบนเลยนะคะ เปลี่ยนจากตัว sport bar เดิมนะคะ ที่มากับตัวรถ เป็นตัว roll bar เหล็กนะคะ ให้กับลูกค้าสามารถใช้งานได้จริง มาพร้อมกับไฟส่องสว่างที่กระบะด้วยนะคะ แล้วก็ไฟเบรกดวงที่สาม มาต่อกันที่ด้านท้ายค่ะ มีข้อไฟหน้าแล้วก็ต้องมีข้อไฟท้ายนะคะ สีดำเงาเช่นกัน ข้อเบ้ามือเปิดนะคะ ตัวนี้ก็เป็นสีดำเงา ตัวนี้จะเป็นข้อเบ้ามือเปิดแบบดาบนะคะ ใส่แล้วก็ทำให้ท้ายรถเราดูเราดูหล่อขึ้นดุขึ้นนะคะ ในรุ่นของ Wildtrak นะคะ ก็จะเป็นฝาท้ายนะคะ แบบผ่อนแรง ทางด้านล่างตรงนี้นะคะ จะเป็นกันชนท้ายเหล็กของ Hamer เช่นกันนะคะ ของ Hamer เช่นกันนะคะ มาพร้อมกับห่วงลากจูงสีแดงนะคะ ตัวเซ็นเซอร์จากกันชนเดิมก็ย้ายมาใส่ให้ที่ตัวกันชนเหล็กของ Hamer นะคะ สำหรับคันนี้ลูกค้านะคะ เลือกชุดแต่งเองทุกชิ้นเลยนะคะ ซื้อรถกับนัตตี้นะคะ พิเศษยังไงก็คือนัตตี้นะคะ ให้ลูกค้าเลือกชุดแต่งเอง ตั้งแต่หน้ายันท้ายรถเลยค่ะ รอบคันทั้งหมดเลย พิเศษตรงนี้เลยค่ะ ก็ลูกค้าท่านใดนะคะ ที่กำลังมองหารถกระบะนะคะ ฟอร์ดใช้สักหนึ่งคันนะคะ ขอให้นึกถึงนัตตี้นะคะ อย่าเพิ่งจองรถกับใคร ถ้ายังไม่ได้คุยกับนัตตี้นะคะ ยังไงนะคะ วันนี้นัตตี้นะคะ จะขอตัวนะคะ จบรีวิวเพียงเท่านี้ก่อน เพราะว่า ลูกค้าได้มาถึงโชว์รูมแล้วนะคะ เดี๋ยวนัตตี้ต้องไปเตรียมนะคะ คันนี้ส่งมอบรถให้กับลูกค้า ทุกคันที่นัตตี้รีวิวนะคะ แต่งเองกับมือนะคะ แล้วก็ดูแลการแต่งนะคะ ของชุดแต่ง เองเลยนะคะ ยังไงก็นัตตี้นะคะ ขอจบรีวิวไว้เพียงแต่เท่านี้ก่อนนะคะ ไว้เจอกันใหม่รีวิวหน้านะคะ ลูกค้าท่านใดที่สนใจอยากสอบถามข้อมูลนะคะ ง่ายๆเลย สแกน คิว อาร์ Code ทางด้านนี้ได้เลยนะคะ เดี๋ยวนัตตี้จะมาไล่ตอบนะคะ ทุกๆคำถามนะคะ ให้กับลูกค้าเลย โปรโมชั่นพิเศษโดนใจแน่นอนค่ะ ถ้าได้คุยกับนัตตี้นะคะ นัตตี้ขอจบรีวิวเพียงเท่านี้ก่อนค่ะ บ๊ายบาย